Break it in, nope. Optics here. Sniper.
เอ่อแคร็กวัน
Prey spotted here.
โล ดาวโอ้
This guy uh, pro.
เด็ด
Getting shot at. A new sentinel. I'll break it in, no problem.
I am coming
Prey shield.
ก็แตกตรง พลาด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 มาคิดบ้าน
Reloading.
พลาดล้ม
Took down some prey.
ก็แตก ตาย เชี่ย
There's a mark over there.
อุ้ยอยากมีทนายว่ะไอ้เหี้ย
ห้าสิบ
ฟังไปแล้ว
Opening fire on our
ไปแล้วจ้า
ห้าสิบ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 
that prey level two shields.
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
Right there.
ล้ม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 
ข้างล่างเหรอ
อยู่กับกู ตาย
แป๊บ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  โอ้ยเหี้ย
ล้มตัว ห้าสิบเลท
Prey's tagged. Take him down.
เลทร้อยหนึ่ง
Prey's shield.
เลทโลก
Shattered the prey's shield. Some prey there. Got a tag on him.
ห้าสิบ
Shattered the prey's shield.
ฮะ
Took down. Tagged some prey. I cracked the target's.
ล้มหนึ่งเกาะแดง
Tagged him.
เลทร้อย หนึ่ง
Prey's shield.
เลทเกือบล้มไอ้เหี้ยเลทเหลือหนึ่ง
Shield on that target. Prey's tagged. Take him down. This way.
<laughs> บัดดี้
เออ เฮ้ยตรงนี้
Get their banner. We need downing prey.
ร้อยห้า
I cracked the target.
พี่เพจ
ร้อยห้าเลท
Salvage their banner, quickly.
ล้ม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 
สวยสวย
ยิงฟรีได้ตีหนึ่งอะ ล้มหนึ่ง ห้าสิบตัว
Just try and hide with that shiny tag on you.
เหี้ยกระสุนกู
รอว่า
Fire on our prey.
จะหมด จ้าโคตรเปลืองเลย
รอตายหมดตี ห้าสิบกว่าแตก
Tag some prey.
เหี้ยจะออกไงทีเนี้ย
นี่ไงข้างนอกนี่ไง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งตรงนี้ล้มหนึ่งไอตีนี้ล้มหนึ่งชุบได้เยอะว่ามันชุบได้ พี่พีเผาไปตรงนั้นอะเออสวย
กดไปเลยกดเลยกดเลย
นี่นี่นี่อยู่นี่น็อกอยู่น็อกตายเลยตายเลยหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตรงไหนอะ
ตรงตรงเหล็กข้างข้างหน้าแหละ
เห็นละ ห้าสิบ
Got a tag on him. Opening fire on our Taking fire.
ร้อยหนึ่ง
Taking fire.
ล้ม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 
สวย
อู้
Got prey there with level one shields.
น็อก
ไอสัตว์
โอ้นะ
Tag some prey.
เออ
แล้วมันโดนยิงเหรอ
เจอคุณโดนยิง
เอ้ยฝ่ายอ่อน
โอ้ย มึงก็โดนยิงแค่ไหนเนี่ยเออ
และกูเห็น
ใจเย็นไว้ ล้ม
Got a tag on him.
ล้ม
Prey's tagged. Take him down. Tag some prey. I cracked the target's shield.
สวย เฮ้ยหลังเข้า
Pick up your feet. Let's go here.
เดี๋ยวนะ
Got a tag on him.
หกสาม
Taking fire.
หกสิบ
Tagged him.
หกสามกับหกสิบอ่ะสองตัว
กูโดน skill ตี
ล้มหนึ่ง
Just try and hide with that tiny tag on you.
โอ้ยเต็มเลยเฮีย
เฮ้ยจะน็อกแล้วยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่สี่หมื่นดิสัตว์
เออไม่ไม่ไม่ตัวเพื่อนมันน็อกน็อกน็อกตรงต
Shield.
รงนี้ละ
Spark. Right there. Prey there with level three shield.
วอล์กวอล์กวอล์ก
Hunting our mark there.
วอล์กวอล์กวอล์ก
Level three shield on that prey.
ตายตายตาย
เอากลับบ้านเฉยเลย
พวกมึงอยู่ตรงไหน
ฮะโอ้อยู่ตัวเอบี ซี
Some prey's been through here.
มึงสกิลไหนลายสัตว์
Panic.
ของที่
น่าจะขายของมันน่าจะซีขายของ
กูมาทาง